คนเกิดปีมะเส็งคุณจำไว้นะ ลักษณะวันและเดือนต่างๆในดวงชะตาของคนเกิดปีมะเส็ง ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์หรือเดือนห้าเดือนสิบเอ็ดได้แก่คนขี่งู ท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนามีข้าราชบริวารมาก ผู้คนเกรงกลัวยำเกรงทำราชการงานหลวงดี แต่มักจะมีใจคอดุร้ายปากจัดใช้อำนาจในทางไม่สู้จะเป็นธรรมนัก ท่านผู้เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกเดือนสิบสองได้แก่พญาเดินทางตรวจราชการ ท่านว่าผู้นั้นจะมีคนรักใคร่เคารพยำเกรงมีใจเป็นธรรมเป็นที่คุ้มครองคนทั่วไปได้ดี จะอยู่แห่งหนตำบลใดมักมีความสุขสบาย แต่เป็นคนที่อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ชอบเดินทางเรือไปเที่ยวต่างแดน ท่านผู้เกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดเดือนอ้ายได้แก่คนทะเลาะวิวาท ท่านว่าผู้นั้นเกิดมามักจะขี้โลกบิดามารดาแยกกันมักจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลให้วุ่นวายใจเสมอๆ เป็นชายจะมากชู้หลายเมียขี้โลกเป็นหญิงจะอาภัพคู่ครองไม่เป็นที่พอใจของผัว ท่านผู้เกิดวันพุธหรือเดือนแปดเดือนยี่ได้แก่พญานั่งแท่นท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาจะมีทรัพย์บุตรบริวารมากทำราชการจะได้เป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง ทำเรือนสวนไร่นาจะมีผลผลิตสูงแม่ค้า ค้าขายจะมีดีที่กำไรกำไรจะดี ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือเดือนเก้าเดือนสามได้แก่ควานช้าง ท่านว่าผู้นั้นมักตกกระกำลำบากต้องรับอาสาคนอื่นจนไม่เป็นตัวของตัวเองทำราชการงานอาชีพมักฝืดเคืองไม่มีทรัพย์สินไม่มีทรัพย์สินเหลือเก็บแม้จะมีทรัพย์ได้ มาก็เก็บไม่อยู่จะเดือดร้อนเกี่ยวกับคู่ครอง ท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบเดือนสี่ได้แก่พญาขี่นคราชท่านว่าผู้นั้นมักมีทิฏฐิมานะหยิ่งในหน้าที่การงานของตน เป็นคนใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วทำราชการจะก้าวหน้าอาสาเจ้านายดีทำเรือนสวนไร่นาพอประมาณตัวแต่ค้าขายมักขาดทุนเพราะไม่มีลูกช่วยทำ คำทำนายปีนักษัตริย์ยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับสมบูรณ์พูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในปีนักษัตริย์นั้นๆเนื้อหาบางส่วนอาจขัดแย้งเกิดปีเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันความเป็นจริงนั้นเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆเช่นวันเกิดเดือนเกิดแต่นิสัยบุคคลนักษัตริย์เดียวกันหลักๆก็มีส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ขอให้ท่านใช้ปัญญาพิจารณานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์กด save เป็นรายการโปรดหรือกดแชร์เพื่อนๆนะครับหรือจะกดของขวัญให้อาจารย์ก็ได้ฝากไว้ให้คิด เพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย